ข้าก็เข้าใจแล้ว หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก็รู้สึกว่าถึงเวลาแล้ว จึงเคลื่อนไหว ความเร็วของข้ารวดเร็วมาก ในพริบตาก็เข้าใกล้บันได ก้าวเดียวก็ขึ้นไป3ขั้น ข้าไม่รู้สึกถึงแรงกดดันใดๆเลย กลับกันมันไม่ต่างจากปกติ และการปรากฏตัวของข้าก็ถูกสังเกตเห็นทันที มีคนเคลื่อนไหวแล้ว เร็วมากพี่ตงบอกแล้ว นอกจากเขาแล้วไม่มีใครทำสำเร็จได้ เตือนด้วยความหวังดีแล้วแท้ๆยังมีคนไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงอีก เดี๋ยวพอทำพลาดแล้วก็จะรู้ถึงความหวังดีของพี่ตงเอง คนที่ทำสำเร็จได้มีเพียงพี่ตงเท่านั้น ข้าขี้เกียจจะไปสนใจคำพูดไร้สาระพวกนั้น ตอนนี้ข้าใกล้จะถึงลานกว้างแล้ว วินาทีต่อมาก็ก้าวเท้าออกไป เดินขึ้นไปบนลานกว้างที่ปูเต็มไปด้วยขนนก และในชั่วพริบตานั้นหลี่ตงหรี่ตาลง อดรนทนไม่ไหวแล้ว ก็ก้าวเท้าตามขึ้นไป ความเร็วของเขาก็ไม่ช้าเช่นกัน ในพริบตาก็ผ่านไปกว่าครึ่งทางใกล้ถึงลานกว้าง แต่หลังจากที่ขึ้นไปบนลานกว้าง เหงื่อเย็นก็ผุดขึ้นมาทันที ราวกับถูกสัตว์โบราณจ้องมองอยู่ ขยับตัวไม่ได้ ข้าไม่ได้สนใจเขา นึกถึงคำเตือนของเฉียนถัง หลังจากกวาดตามองไปรอบหนึ่ง ก็ตรงไปยังไข่มังกรสีดำฟองนั้น แต่เมื่อข้าจ้องมองไป ไข่มังกรฟองนั้นก็สั่นไหวเล็กน้อย ติ๊งตรวจพบว่า host เข้าใกล้ไข่มังกร เปิดใช้งานฟังก์ชันระบบบางส่วน มังกรปีศาจปีกดำราชามังกรปีศาจที่หลับไหลในห้วงอเวจี การฟักไข่มังกรต้องใช้ศิลาปีศาจห้วงอเวจี10 ชิ้น รางวัลมือใหม่ยังคงแจกจ่ายต่อไป มอบรางวัลแก่ host ศิลาปีศาจห้วงอเวจี10ระบบเฮงซวยนี่ไม่ให้เกินมาเลยสักชิ้น ในมือข้าปรากฏศิลาปีศาจห้วงอเวจี10 ชิ้น จากนั้นก็วางลงบนไข่มังกรปีศาจปีกดำทีละชิ้น ในไม่ช้า ลวดลายบนไข่มังกรก็ส่องแสงสว่างขึ้นทีละชั้น ไข่มังกรสีดำสนิท ไอแห่งห้วงเวจีก็พุ่งสูงขึ้นทันที ผู้มีอาชีพที่ยืนอยู่หน้าบันได ในชั่วพริบตาก็รู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาล ไม่ดีแล้วรีบไป ไอแห่งห้วงเวจีนี้เข้มข้นเกินไป หากอยู่ต่อไปเราอาจจะถูกกลืนกินได้ ไปเถอะพี่ตง รีบไปเถอะบนลานกว้างยังมีคนอยู่ ผู้มีอาชีพคนนั้นจะไปสนเขาทำไม ไม่รู้จักคิดพุ่งขึ้นไปเองตายไปก็สมควรแล้ว ผู้คนต่างกรูกันหนีไป มีเพียงหลี่ตงที่ยืนอยู่ใกล้ที่สุด มองมาที่ข้าซึ่งอยู่หน้าไข่มังกรด้วยสีหน้าซับซ้อน คนอื่นกระตุ้นไข่มังกรได้แล้ว แต่เขาซึ่งเป็นผู้มีอาชีพระดับตำนาน กลับทำได้แค่เข้าใกล้ แต่ไม่มีเวลาให้เขาเศร้า ไอแห่งห้วงเวจีรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เขาหันหลังแล้วจากไป เคร้งหลังจากผู้มีอาชีพทุกคนจากไปหมดแล้ว เสียงแตกก็ดังขึ้น บนไข่มังกรปรากฏรอยร้าวแรก จากนั้นก็เป็นรอยที่สอง รอยที่สามไอแห่งห้วงอเวจีรุนแรงขึ้น แต่ขณะที่ไข่มังกรแตกออกมันได้สร้างเกราะป้องกันชั้นหนึ่งคลุมข้าไว้ข้างในไม่ได้รับผลกระทบ บริเวณที่ไข่มังกรแตกออก จู่ๆก็มีเขามังกรเล็กๆโผล่ออกมา ทีละนิด เหมือนเนินดินเล็กๆที่ผุดขึ้นมาจากพื้นราบ จากนั้นก็เป็นปีกที่มีหนามแหลมอยู่ด้านบน ทะลุเปลือกไข่ออกมาโดยตรง หลังจากดูดซับศิลาปีศาจห้วงอเวจีแล้ว ไข่มังกรก็ยังคงแตกต่อไป ข้าสูดหายใจเข้าลึกๆวิชาควบคุมมังกรระดับสูงสุดเตรียมพร้อมแล้วและมังกรปีศาจปีกดำที่อยู่ข้างในก่อนที่จะปรากฏตัวออกมาอย่างสมบูรณ์วิชาควบคุมมังกรของข้าก็ถูกปล่อยออกไปแล้วติ้งทำพันธสัญญากับมังกรปีศาจปีกดำสำเร็จหน้าต่างอาชีพของท่านเปิดใช้งานแล้วติ้งท่านได้รับสัตว์เลี้ยงมังกรตัวแรกมิติผู้ฝึกมังกรพื้นที่เฉพาะของผู้ฝึกมังกรเปิดใช้งานในวินาทีที่ข้าทำพันธสัญญาสำเร็จบนท้องฟ้าพายุเมฆก็ก่อตัวขึ้นในบัดดลสายฟ้าฟาดลงมาส่องสว่างไปทั่วทั้งดินแดนมายามังกรสัตว์ประหลาดนับไม่ถ้วนที่อยู่ข้างในในตอนนี้ต่างหันไปยังทิศทางหนึ่งพร้อมกันแล้วหมอบลงกับพื้นราวกับกำลังต้อนรับราชันองค์ใหม่เสียงอะไรน่าเหมือนจะมาจากดินแดนมายามังกร ดินแดนมายามังกรจบสิ้นแล้วต้องเป็นเพราะห้วงอเวจีขยายตัวอย่างต่อเนื่องแน่ๆอาณาเขตที่สร้างขึ้นโดยไข่มังกร3ฟองนั้นกำลังจะเริ่มกลืนกินทุกสิ่งรอบข้างความผิดปกติที่เกิดขึ้นในดินแดนมายามังกรดึงดูดความสนใจของผู้คนจำนวนมากในทันทีบริเวณใกล้เคียงดินแดนมายามังกรมียอดฝีมือระดับเทวะขั้น3ประจำการอยู่ก็เพื่อรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินและตอนนี้ความสนใจของพวกเขาก็ถูกดึงดูดไปจึงรีบมาที่นี่หลินเป่ยเทียนกับเฉียนถังก็สังเกตเห็นความผิดปกติเช่นกันกำลังจะเข้าไปดูก็เห็นผู้มาใหม่หลายคนยอดฝีมือระดับเทวะขั้น3ผู้เฒ่าโจผู้เฒ่าจางผู้เฒ่าซุนพวกท่านมาได้อย่างไรส่วนลึกของดินแดนมายามังกรเกิดความเคลื่อนไหวเราคาดว่าอาจจะเป็นไข่มังกรที่ตื่นขึ้นหากจะกลืนกินทุกสิ่งรอบข้างก็เป็นเรื่องใหญ่เราจึงต้องมาสีหน้าของหลินเป่ยเทียนเปลี่ยนไปทันทีแต่ข้างในเพิ่งจะมีกลุ่มผู้มีอาชีพเข้าไปรีบให้พวกเขาออกมาหากช้าไปอาจจะตายกันหมดข้างในหลินเป่ยเทียนเคลื่อนไหวทันทีแต่พอมาถึงทางเข้าก็เห็นผู้มีอาชีพจำนวนมากเดินออกมาเกิดเรื่องแล้วเกิดเรื่องแล้วข้างในเกิดความผิดปกติไข่มังกรเคลื่อนไหวความมืดมิดเข้มข้นขึ้นข้างในแรงกดดันมหาศาลทนไม่ไหวเลยและหลินเป่ยเทียนก็กวาดตามองอย่างรวดเร็วสีหน้ายังคงไม่ดีแล้วถามว่าจงฉีล่ะจงฉีอยู่ที่ไหนจงฉีเหรอไม่รู้จักนะเขาเป็นใครกัน ใช่ไม่เคยได้ยินชื่อคนนี้เลยคงไม่ใช่ไอ้คนที่ไม่ยอมหนีหาเรื่องตายคนนั้นหรอกนะน่าจะใช่มีแค่เขาที่ยังอยู่ข้างในเมื่อได้ยินคำพูดของคนเหล่านี้สีหน้าของหลินเป่ยเทียนก็ย่ำแย่มากเพราะเขาเป็นคนพามาเพิ่งเข้าไปก็เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเฉียนถังที่อยู่ข้างๆก็ได้ยินเช่นกันถอนหายใจตบไหล่หลินเป่ยเทียนแล้วกล่าวว่าผู้เฒ่าหลินทำใจเถอะตอนนี้ดินแดนมายามังกรเคลื่อนไหวผู้ยิ่งใหญ่ระดับเทวะขั้น3ท่านก็มาแล้วเขาเป็นแค่เด็กใหม่ที่เพิ่งปลุกพลังอาชีพคงไม่รอดตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการสืบหาต้นตอการเคลื่อนไหวของดินแดนมายามังกรดูว่าจะแก้ไขได้หรือไม่ขณะนั้นยอดฝีมือระดับเทวะขั้น3ท่านก็เดินเข้ามา มองมาที่ทั้งสองคนพวกเราจะเข้าไปตรวจสอบสาเหตุพวกเจ้าก็จัดการเรื่องข้างนอกหลินเป่ยเทียนกัดฟันกล่าวข้าก็จะเข้าไปด้วยคนที่ข้าพามาต่อให้ตายข้าก็จะนำศพของเขากลับออกมาแต่ถ้าหากยังมีความหวังแม้เพียงน้อยนิดเฉียนถังถอนหายใจประสานมือให้ทั้งสามคนแล้วกล่าวว่าท่านผู้เฒ่าทั้งสามเรื่องข้างนอกมอบให้ข้าเถอะและในตอนนี้หลี่ตงในฝูงชนก็เดินออกมา ถามอย่างระมัดระวังว่าท่านผู้ใหญ่ทั้งหลายการเคลื่อนไหวครั้งนี้เป็นเรื่องร้ายหรือครับเฉียนถังเห็นว่าเขาเป็นผู้มีอาชีพระดับตำนานเพียงคนเดียวในกลุ่มนี้จึงอธิบายให้เขาฟังการเคลื่อนไหวครั้งนี้8ส่วนน่าจะเป็นห้วงเวจีกำลังจะขยายตัวหลี่ตงเข้าใจในทันที แล้วแต่ข้ารู้ว่าการเคลื่อนไหวนี้เป็นเพราะอะไรเพราะอะไรจงฉีใบหน้าของหลี่ตงแดงก่ำขึ้นมาเป็นเพราะเขาโยนอะไรบางอย่างใส่ไข่มังกรเรื่องหลังจากนั้นถึงได้เกิดขึ้นเจ้าว่าอะไรนะลิ้นเป่ยเทียนราวกับได้ยินเรื่องที่ไม่น่าเชื่อเส้นเลือดบนใบหน้าปูดโปนขึ้นมาทันทีหลี่ตงถอยหลังไปครึ่งก้าวข้ากล้ารับประกันที่ข้าเห็นเป็นแบบนี้เสี่ยวหลินผู้เฒ่าจางใน3คนเรียกหลินเป่ยเทียนไว้ตอนนี้สภาพจิตใจเจ้าไม่ค่อยดีรอข่าวอยู่ข้างนอกไปก่อนพวกเรา3คนจะเข้าไปถ้าเด็กคนนั้นยังมีชีวิตอยู่ก็จะไม่ปล่อยให้เขาเป็นอะไรไปแต่ถ้าการเคลื่อนไหวนี้เป็นเพราะเขาทั้งหมดเช่นนั้นแล้วและอีกด้านหนึ่งข้ามองมังกรดำตรงหน้าอย่างมึนงงก่อเรื่องใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอส่วนมังกรดำกำลังกอดเปลือกไข่กินทีละคำไม่นานเปลือกไข่ก็ถูกกินจนหมดแล้วก็นอนลงบนพื้นตบพุงกลมๆของตัวเองอย่างพอใจนี่มันดูซื่อบื้อไปหน่อยไหมเจ้านี่มันฟักออกมาจากไข่มังกรจริงๆเหรอแถมยังเป็น1ใน3ไข่มังกรที่ส่งผลกระทบต่อที่นี่มานานแค่นี้เองเมื่อการทำพันธสัญญาเสร็จสิ้นหน้าต่างอาชีพของข้าก็สมบูรณ์แล้วชื่อจงฉีอายุ 18 อาชีพผู้ฝึกมังกรขั้น1เลเวล 1 EXP ที่ต้องการสำหรับเลเวลถัดไป 200 พลังชีวิต 1,000 พลังเวท 200 พลังโจมตี 11 สติปัญญา 20 ความว่องไว 11 แต้มสถานะอิสระคงเหลือ 3 สกิลวิชาควบคุมมังกรภาษามังกรมิติผู้ฝึกมังกรมังกรปีศาจปีกดำยังไม่ได้ตั้งชื่อภาษามังกร LV1 เข้าใจภาษามังกรคร่าวๆแล้วสามารถสื่อสารกับสัตว์เลี้ยงมังกรได้อย่างไม่มีอุปสรรคแค่นี้เองเหรอเดี๋ยวก่อนข้านึกออกแล้วมีอาชีพหนึ่งคือจอมเวทภาษามังกรสามารถใช้เวทมนต์ของเผ่ามังกรได้ถ้าอย่างนั้นกุญแจสำคัญก็อยู่ที่ภาษามังกรไม่ใช่ว่าถ้าเลเวลภาษามังกรสูงขึ้นข้าก็จะใช้ได้เหมือนกันเหรอดูเหมือนว่าจะมีช่องให้พัฒนาได้จริงๆจากนั้นข้าก็ตรวจสอบข้อมูลของมังกรปีศาจปีกดำต่อในฐานะสัตว์เลี้ยงมังกรตัวแรกของข้าข้าก็รู้สึกสงสัยแต่หลังจากดูจบก็อุทานออกมาทันทีโหค่าสถานะสูงขนาดนี้เลยเหรอมังกรปีศาจปีกดำเจ้าของจงฉีระดับ เทพนิยายธรรมดาหายากตำนานเทพนิยายเลเวล 1 EXP ที่ต้องการสำหรับเลเวลถัดไป 200 พลังชีวิต 10,000 พลังเวท 2,000 พลังโจมตี 500 สติปัญญา 300 ความว่องไว 300 สกิลลมปราณมังกรห้วงอเวจีกรงเล็บมังกรสังหารสายเลือดราชามังกรบารมีราชามังกรพลังชีวิตสูงถึง 10,000 ค่าพลังเวท 2,000 ไม่ต้องพูดถึงค่าสถานะทั้ง3ที่น่าสะพรึงกลัวนั่นเลยพลังโจมตี 500 สติปัญญาและความว่องไว 300ข้ารู้สึกว่าถ้าต้องเจอกับมันแค่เป่าลมหายใจใส่ก็คงทำให้ข้าตายได้แล้วจุดที่สำคัญที่สุดคือมันเพิ่งจะเลเวล1ค่าสถานะของมันสูงกว่าข้าหลายสิบเท่าข้าถึงกับรู้สึกว่าต่อให้ข้าเลเวล20แล้วก็ยังเทียบมันไม่ได้นั่นคือในกรณีที่สวมใส่อุปกรณ์แล้วด้วยนะและถ้าเจ้าตัวเล็กนี่อยากจะ up level ก็ใช้ค่าประสบการณ์เท่ากับข้านั่นหมายความว่าการ up level ของมันก็จะเร็วเหมือนกันความแข็งแกร่งก็จะเพิ่มขึ้นเร็วยิ่งขึ้นและข้าที่มีสัตว์เลี้ยงมังกรแบบนี้อาชีพอื่นเมื่อเทียบกับข้าแล้วก็คงจะกากไปเลยหลังจากดูข้อมูลของมังกรปีศาจปีกดำจบข้าก็ตื่นเต้นอย่างมากจริงสิยังมี skill อีกยังไม่ได้ดู skill เลยลมปราณมังกรห้วงอเวจีมังกรปีศาจปีกดำอ้าปากพ่นลมปราณมังกรจากห้วงอเวจีและพ่นไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่องผู้ที่โดนโจมตีจะได้รับความเสียหายและยังถูกไอแห่งห้วงเวจีกัดกร่อนมีโอกาสที่จะถูกดึงเข้าไปในห้วงอเวจีระดับสูงขึ้นกรงเล็บมังกรสังหารมังกรปีศาจปีกดำรวบรวมพลังของตนเองใช้กรงเล็บมังกรของตนตบอย่างรุนแรงสร้างความเสียหายมหาศาลผู้ที่อยู่ใจกลางการโจมตีมีโอกาสที่จะถูกฆ่าตายในทันทีบารมีราชามังกรในฐานะราชามังกรสิ่งมีชีวิตทุกชนิดที่มีสายเลือดได้กว่าเจ้าจะได้รับผลจากบารมีมังกร skill ประเภทโจมตีลดลง 30% skill ประเภทป้องกันลดลง 50% skill ประเภทสถานะใช้การไม่ได้เป้าหมายจะติดสถานะมึนงง3 วินาทีไม่เกิน 20 เลเวลของตัวเองสายเลือดราชามังกร skill ติดตัวในฐานะราชามังกรจะต้านทานสถานะผิดปกติทุกชนิดอัตราการฟื้นฟูพลังชีวิตและพลังเวทของเจ้าเพิ่มขึ้น 300% โหหลังจากดู skill จบในใจข้ามีเพียง2คำไร้เทียมทานไร้เทียมทานอย่างแท้จริงและขณะที่ข้ากำลังทึ่งอยู่จู่ๆเจ้าตัวเล็กนี่ก็มองไปยังที่แห่งหนึ่งและแสดงท่าทีราวกับเผชิญหน้ากับศัตรูตัวฉกาจนั่นคือผู้ยิ่งใหญ่ระดับเทวะทั้ง3ท่านที่มาทีหลังในตอนนี้ทั้ง3คนสัมผัสได้ถึงไอพลังรอบด้านแล้วสีหน้าก็พลันเคร่งขรึมขึ้นไอพลังที่นี่แตกต่างจากเมื่อก่อนจริงๆแรงกดดันมากขึ้นเยอะโดยเฉพาะพลังแห่งห้วงเวจีที่เข้มข้นนั้นดูเหมือนจะแผ่ขยายออกไปสายตาสุดท้ายก็จับจ้องไปที่ลานกว้างแต่เมื่อเห็นคนบนลานกว้างสายตาก็ชะงักไปนั่นจงฉีน่าจะใช่ยังมีชีวิตอยู่เหรอดูเหมือนว่าจะมีฝีมือจริงๆไม่ว่าอย่างไรก็ตามเรื่องนี้เราต้องรู้ผลลัพธ์สุดท้ายไปกันเถอะแต่เมื่อเข้าใกล้เห็นสถานการณ์บนลานกว้างอย่างชัดเจนก็พลันตกตะลึงโดยเฉพาะเจ้าตัวเล็กที่อยู่ข้างๆข้ากำลังคำรามใส่พวกเขาผู้เฒ่าจางชะงักไปก่อนแล้วสายตาก็ผ่านข้าไปอย่างรวดเร็วมองไปด้านหลังก็เห็นว่าไข่มังกร3ฟองนั้นหายไปแล้วฟองหนึ่งเขาก็เข้าใจในทันทีสีหน้าก็พลันตื่นเต้นขึ้นมาชี้ไปที่เจ้าตัวเล็กมันฟักออกมาจากไข่มังกรเหรอข้ามองไปแวบหนึ่งพบว่าไม่สามารถตรวจสอบข้อมูลของทั้ง3คนได้และไอพลังที่แผ่ออกมาก็ช่างน่าสะพรึงกลัวก็เพิ่มความระมัดระวังขึ้นใช่ครับไม่ทราบว่าทั้ง3ท่านคือฮ่าฮ่าฮ่าคิดไม่ถึงเลยคิดไม่ถึงจริงๆพวกเราที่เปลี่ยนอาชีพขั้น3มากมายเรื่องที่ระดับเทวะยังจนปัญญากลับถูกเด็กน้อยที่เพิ่งเปลี่ยนอาชีพแก้ปัญหาได้ผู้เฒ่าโจและผู้เฒ่าซุนอีก2คนก็เข้าใจในทันที วีรบุรุษสร้างได้ตั้งแต่วัยเยาว์จริงๆคนรุ่นหลังน่ากลัวนักเรื่องที่รบกวนเรามานานก็แก้ไขได้แบบนี้คิดไม่ถึงจริงๆข้ามองทั้งสามคนที่อารมณ์แปรปรวนก็พอจะเดาอะไรได้จึงประสานมือกล่าวผู้น้อยจงชี้คานว่าท่านผู้อาวุโสทั้งสามดีมากเจ้าหนูช่างมีสายตาเฉียบแหลมข้าคือจางลี่ครั้งนี้ต้องขอบคุณเจ้าแทนอาณาจักรมังกรจริงๆเมื่อเอ่ยชื่อนี้ในตาข้าก็เบิกกว้างด้วยความประหลาดใจราชสีห์จางลี่ฮ่าฮ่าฮ่านานขนาดนี้แล้วยังมีคนจำฉายาของข้าผู้เฒ่าได้อีกจางลี่หัวเราะลั่นเห็นได้ชัดว่าเขาพอใจมากที่ข้าจำฉายาของเขาได้ข้าก็พูดตามน้ำไปจะลืมท่านได้อย่างไรครับท่านบุกห้วงเวจีมานับไม่ถ้วนต่อสู้เพื่ออาณาจักรมังกรมาหลายปีสร้างผลงานยิ่งใหญ่ในฐานะราชสีห์เกรงว่าอาณาจักรซากุระจนถึงตอนนี้เมื่อเอ่ยถึงชื่อท่านก็ยังคงนึกถึงวันที่ถูกตีจนต้องวิ่งหนีหัวซุกหัวซุนจางลี่ยิ้มกว้างจากนั้นก็แนะนำอีกสองคนโจโปและซุนจีล้วนเป็นยอดฝีมือระดับเทวะขั้น3ทั้งสองคนนี้ก็มีผลงานโดดเด่นเช่นกันดินแดนมายามังกรนี้เกิดขึ้นเพราะไข่มังกร3ฟองนี้ตอนนี้หนึ่งในนั้นถูกแก้ไขไปแล้ว จงฉีเจ้าทำอาชีพอะไรข้าตอบอย่างไม่ถ่อมตนไม่หยิ่งผยองอาชีพที่ผู้น้อยปลุกพลังคือผู้ฝึกมังกรครับผู้ฝึกมังกรจางลี่ชะงักไปครู่หนึ่งจากนั้นก็สบตากับอีกสองคนต่างก็เห็นแววตาตกตะลึงของกันและกันจากนั้นเขาก็ถามต่อในเมื่อเป็นผู้ฝึกมังกรเจ้าสามารถทำพันธสัญญาได้แค่สัตว์เลี้ยงมังกรตัวเดียวหรือข้าส่ายหน้าไม่ใช่ว่าทำพันธสัญญาได้แค่ตัวเดียวครับหลังจากคำพูดนี้จบลงในตาของทั้งสามคนก็สว่างวาบขึ้นมาทันทีแล้วก็มองมาที่ข้าพร้อมกัน เจ้าหนูไข่มังกรยังเหลืออีก2ฟองนะเรื่องนี้ข้าชะงักไปทันทีแม้ว่าไข่มังกรจะมี3ฟองแต่ก็ว่ากันว่าเป็นของที่ยอดฝีมืออันดับหนึ่งของเผ่ามนุษย์ตงฟางซั่วนำมาให้นำมาจากห้วงมังกรซ่อนแม้แต่ตงฟางซั่วเองก็ไม่ทราบถึงที่มาที่ไปที่แท้จริงของสิ่งนี้ต้องล้ำค่าอย่างยิ่งแน่นอนข้าทำพันธสัญญาไปแล้ว1ฟองและฟองนี้ก็ได้สัตว์เลี้ยงมังกรที่มีค่าสถานะแข็งแกร่งขนาดนี้หากสามารถทำพันธสัญญากับอีก2ฟองที่เหลือได้ในช่วงพริบตานี้แม้แต่ข้าเองก็อดคาดหวังไม่ได้รู้สึกร้อนวูบวาบไปทั้งตัวนี่คืออาการตื่นเต้นอย่างเห็นได้ชัดข้าเลียริมฝีปากที่แห้งผากแล้วกล่าวว่าถ้าอย่างนั้นผู้น้อยขออาจหาลองดูครับรีบลองเลยไข่มังกร2ฟองที่เหลือนี้ถ้าเจ้าสามารถแก้ไขได้ด้วยเจ้าก็คือผู้มีคุณูปการอันยิ่งใหญ่โดยแท้จริงไข่มังกร3ฟองนี้ทำให้พวกเราปวดหัวจะตายอยู่แล้วคนระดับเทวะขั้น3ของอาณาจักรมังกรเรามากมายล้วนจนปัญญากับไข่มังกร3ฟองนี้การแก้ไขไข่มังกรทั้ง3ฟองนี้คือความหวังของพวกเราและยังเป็นความหวังของอาณาจักรมังกรด้วยตอนนี้ทำพันธสัญญากับไข่มังกรไปแล้ว1ฟองหากยังสามารถทำพันธสัญญากับฟองที่2ได้ไข่มังกรฟองที่2เป็นสีแดงกุหลาบมีลวดลายเหมือนลาวาอยู่ด้านบนแต่แค่เข้าใกล้ก็สามารถรู้สึกได้ถึงความร้อนระอุเมื่อเข้าใกล้หน้าผากข้าก็เริ่มมีเหงื่อผุดขึ้นสายตาจับจ้องไปที่ไข่มังกรฟองนั้นแต่ข้ากลับไม่ทันสังเกตว่าขณะที่ข้าเคลื่อนไหว จริงๆแล้วจางลี่ทั้ง3คนนั้นตื่นเต้นกว่าข้าเสียอีกเจ้าหนูเจ้าพยายามให้เต็มที่ไม่ว่าจะสำเร็จหรือไม่ก็ไม่ต้องกังวลอย่าตื่นเต้นสิผู้เฒ่าจางเจ้าหนูตื่นเต้นหรือไม่ข้าดูไม่ออกแต่เจ้าตื่นเต้นแน่นอนเสียงของซุนจีดังขึ้นข้างหลังจางลี่หันกลับไปทันทีเจ้าตดอะไรตอนที่ข้าผู้เฒ่าเผชิญหน้ากับศัตรูมากมายตามลำพังยังไม่ตื่นเต้นเลยตอนนี้จะมาตื่นเต้นอะไรสายตาข้าจับจ้องไปที่ไข่มังกรฟองที่2พยายามกระตุ้นข้อมูลของไข่มังกรแต่พยายามอยู่ครู่ใหญ่ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นขณะที่ข้ากำลังจะลองใช้วิชาควบคุมมังกรก็เห็นข้อความปรากฏขึ้นมาแถวหนึ่งต้องมีเลเวลถึง50ปลุกพลังแล้วจึงจะปลดล็อกได้ยังมีเงื่อนไขอีกเหรอต้องเลเวล50แล้วต้องปลุกพลังด้วยแล้วมันจะต้องรอถึงเมื่อไหร่กันเพราะข้ารู้ว่าหลินเป่ยเทียนก็เพิ่งจะเลเวล 47 ยังห่างจากเลเวล 50 และการปลุกพลังอีกไกล ตอนนี้ข้าเพิ่งจะเปลี่ยนอาชีพ การจะไปให้ถึงเลเวล 50 และปลุกพลังได้ ความยากนั้นไม่ต่ำเลยจริงๆ และเมื่อเห็นท่าทางของข้าจางลี่ ทั้งสามคนก็ถอนหายใจแล้วกล่าวว่าไม่เป็นไร ไข่มังกรสามฟองนี้ฟองหลังๆจะแข็งแกร่งกว่าฟองก่อนหน้า จริงๆ แล้วตอนแรกไข่มังกรสามฟองนี้วางแยกกัน แต่สองฟองหลังแข็งแกร่งเกินไป หากวางแยกกันจะทำให้สภาพแวดล้อมถูกกลืนกิน กลายเป็นห้วงอเวจีสามแห่ง สุดท้ายเลยต้องวางไว้ด้วยกัน ไข่มังกรทั้งสามฟองยังสามารถคานอำนาจกันได้ แก้ไขได้หนึ่งฟองก็ดีมากแล้ว ข้าจึงกล่าวว่า ขอลองฟองที่สามได้ไหมครับจางลี่พยักหน้าได้สิ แต่ในตอนนี้เขาไม่ได้คาดหวังแล้ว ไข่มังกรฟองที่สองยังไม่ได้ นับประสาอะไรกับฟองที่สามข้าจึงเดินไปข้างหน้าอีกหน่อย แม้ว่าไข่มังกรสามฟองจะอยู่ด้วยกัน แต่ก็วางเรียงกันไป ฟองที่สามคือไข่มังกรสีทอง ข้าเพิ่งจะเข้าใกล้ ยังไม่ทันได้สัมผัสก็เห็นข้อมูลแล้ว ข้อมูลที่ชัดเจนมากเลเวลของท่านไม่เพียงพอ เป็นไปตามที่ข้าคาดการไว้จริงๆ ไข่มังกรทั้งสามฟองนี้ข้าสามารถแก้ไขได้ทั้งหมด เพียงแต่เลเวลยังต่ำเกินไป จางลี่ยิ้มแล้วตบไหล่ข้า กล่าวว่าเจ้าทำได้ดีมากแล้ว ไข่มังกรสามฟองลดลงไปหนึ่งฟอง พวกเราก็ยังสามารถยื้อเวลาได้อีกหน่อย บางทีในช่วงเวลานี้ อาจจะหาวิธีแก้ไขได้ จริง ๆ แล้วผมมีวิธีแก้ไขครับ เจ้ามีวิธีแก้ไขเหรอ ครั้งนี้ทั้งสามคนตะลึงไป แล้วมองมาที่ข้า จางลี่อดไม่ได้ที่จะถามวิธีแก้ไขอะไร ข้าตอบตามความจริงไข่มังกรสองฟองหลังผมก็สามารถทำพันธสัญญาได้ครับ แต่ตอนนี้เลเวลต่ำเกินไปยังทำไม่ได้ ทันใดนั้นทั้งสามคนก็ตะลึงไปหมด แล้วในตาของจางลี่ก็เบิกกว้าง เดินเข้ามาจับแขนข้าเจ้าว่าอะไรนะ ว่าอะไรนะ ไข่มังกรสองฟองที่เหลือเจ้าก็ทำพันธสัญญาได้เหรอ การกระทำที่กระทันหันนี้ทำให้ข้าตกใจ ข้าพยักหน้าใช่ครับ แต่เลเวลผมต่ำเกินไป ตอนนี้ยังไม่ได้ เลเวล เลเวล จางลี่พึมพำสองสามคำแล้วรีบถามเลเวลเท่าไหร่ เจ้าต้องเลเวลเท่าไหร่ถึงจะทำพันธสัญญากับสองฟองที่เหลือได้ ไข่มังกรฟองที่สองต้องถึงเลเวล50และปลุกพลังแล้วถึงจะทำได้ครับ ส่วนฟองที่สามตอนนี้เลเวลต่ำเกินไปมองไม่เห็นข้อมูล แต่ยืนยันได้ว่าทำพันธสัญญาได้เลเวล 50 เลเวล 50 ก็ทำพันธสัญญากับฟองที่ 2 ได้แล้ว 555 เยี่ยมไปเลย ปัญหาที่รบกวนมาหลายปี ในที่สุดก็แก้ไขได้แล้วโว้ย ดีมากเจ้าหนู แต่ผมต้องถึงเลเวล 50 ต้องใช้เวลานานมาก นานเหรอ เจ้าหนู เจ้าต้องรู้ถึงความสำคัญของไข่มังกร3ฟองนี้ อย่าว่าแต่เจ้าต้องถึงเลเวล 50 เลย ต่อให้เป็นเลเวล 75 ขั้น 3 หรือสูงกว่านั้น พวกเราก็จะช่วยเจ้าให้ถึงจนได้ อาณาจักรมังกรของเราจะใช้พลังทั้งประเทศ ปั้นเจ้าให้ถึงเลเวล 50 มันจะไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เหรอ จางลี่พูดอย่างเด็ดขาดแล้วหันไปมองโจโปกับซุนจี ผู้เฒ่าโจผู้เฒ่าซุน พวกเจ้ารีบไปเรียกคนมา เรียกคนระดับเทวะขั้น 3 มาให้หมด เรื่องใหญ่ขนาดนี้ทุกคนต้องรู้ ได้จางลี่พูดอย่างเคร่งขรึมข้าจะไปตีระฆังภัยพิบัติแห่งชาติเอง